วันนี้เราพาสองแสบมาเที่ยวคาเฟ่สัตว์ฟาราเบลล่าที่จังหวัดขอนแก่นค่ะทุกคน
พอจอดรถปุ๊บลูกดิฉันก็วิ่งไปหาน้องม้าเลยค่ะ คือไม่แยแสใยดีพ่อกับแม่เลย
ม้าที่เห็นนี้ไม่ใช่ม้าพิกงพิการแต่อย่างใดนะคะ เป็นม้าแคระหรือเรียกง่ายๆว่าม้าโพนี่นั่นเองจ้า
ส่วนบรรยากาศภายในคาเฟ่ก็ร่มรื่นร่มรื่นแก่ธรรมชาติมากค่ะทุกคนต้นไม้เยอะเยอะ
เหมาะแก่การพาเด็กๆมาเที่ยวมาให้อาหารสัตว์มากเลยจ้า
สองแสบก็ชอบมากเลยค่ะ ให้อาหารแพะเนี่ย
พี่เอมิลี่เป็นเด็กที่รักสัตว์มากค่ะ เห็นเป็นไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่เจอที่ไหนต้องอุ้มต้องหยิกต้องกอด
เนี่ย กิจกรรมในคาเฟ่นอกจากจะมีให้อาหารสัตว์แล้ว
ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมให้เด็กๆขี่ม้าโพนี่ได้ด้วย
แต่น่าเสียดายวันที่เรา
มานี่คือคนที่ดูแลม้าโพนี่ป่วยกระทันหันค่ะทุกคน
สองแสบก็เลยอดได้ขี่ม้าโพนี่เลยอื้อ
และตอนช่วงเย็นๆทางคาเฟ่เขาก็จะปล่อยน้องแพะน้องแกะน้องนกแก้วมาคอให้ออกมาเล่นกับทุกคนด้วยเด้อ
ดีต่อใจนะลูกเนาะจะได้หยุ่มน้องเต็มที่ไปเลย
มาทั้งทีก็ห้ามพลาดเลยคือการถ่ายรูปกับน้องนกแก้วมาคอ น้องน่ารักมากพูดไม่หยุดเลยอะ
คนที่ดูแลน้องบอกว่าน้องเป็นเด็กที่ชอบอะไรวิบวิบวับวับมากค่ะ
ถ้าใครที่ใส่เครื่องประดับก็ต้องระวังให้ดีๆนะคะ เผลอเป็นไม่ได้เลย กระดุยกระดุยกระดุยจะมาอยู่ที่คอฉันแล้วอุ้ย
เอ้ยมันจะกระดือยยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน
เล่นกับน้องสัตว์เสร็จเราก็ล้างไม้ล้างมือมาทานข้าวกันต่อค่ะ
อุ๊ยปลาคาร์ฟตัวใหญ่เวอร์อ่ะ
มื้อนี้อีพ่อก็จัดสเต็กปลาแซลมอนไปหนึ่งจานค่ะ กินหมดเลยอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อาหารที่นี่
โดยเฉพาะยำแซลมอนปลาสมิรสชาติจัดจ้านมากจริงๆค่ะ ทุกคนกินหมดไหมบอกเลยว่ากินหมดทุกอย่างค่ะ
ถามว่า
อร่อยสมคำล่ำลือจริงๆ ท้ายก่อนกลับบ้านด้วยพาสองแสบไปให้อาหารปลาคาร์ฟค่ะ
จริง
จะว่าเป็นครั้งแรกของเด็กๆเลยก็ว่าได้ให้อาหารปลาเนี่ย
ค่ะ เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ
ตื่นเต้นสุดก็น่าจะเป็นแม่ค่ะ เพราะกลัวลูกตกลูกดิฉันก็เก่งกล้าสามารถค่ะ
น้ำ
ทุกคนเราก็พยายามจับเขาไว้กลัวเขาตกน้ำจับก็ไม่จับถ้าตกน้ำมานี่มีฮาเลยนะแสบนะ
ไอเรา อาไม่
จะหาว่าแม่ไม่เตือนเด้อ
โอเคทริปนี้แม่ก็ตาม
ใจลูกแล้วเนาะกลับบ้านไปก็ทำตัวน่ารักน่ารักให้แม่หน่อยเด้ออย่าทะเลาะกันอย่าตีกันรักกันรักกันเด้อบุยบุย